รูปแบบการพัฒนาหลักสูตรของ Hilda taba Hilda taba เป็นนักหลักสูตรกลุ่มแนวคิดการบริหารเชิงวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงในวงการด้านหลักสูตรและการสอน เธอเป็นศิษย์ของจอห์น ดิวอี้ นักปรัชญาการศึกษาพิพัฒน์นิยม ทาบาสำเร็จปริญญาดุษฎีบัณฑิต ด้วยการเขียนวิทยานิพนธ์ เรื่อง พลวัตของการศึกษาวิธีวิทยาของแนวคิดการศึกษาพิพัฒนาการ ปี ค.ศ. 1932 ซึ่งเน้นการนำเสนอการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นประชาธิปไตย เมื่อเธอหันมาสนใจเกี่ยวกับทฤษฎีหลักสูตร จึงได้มีโอกาสร่วมงานกับจอห์น ดิวอี้ เบนจามิน บลูม และเทเลอร์ ผลงานซึ่งเป็นตำราเล่มสำคัญเกี่ยวกับหลักสูตรคือ Curriculum Development: Theory and Practice ซึ่งเธอได้แสดงแนวคิดของตนเองไว้อย่างชัดเจนว่า หลักสูตรการศึกษาควรมุ่งเน้นไปที่การสอนให้ผู้เรียนคิดมากกว่าจะเป็นการถ่ายทอดข้อเท็จจริง การพัฒนาหลักสูตรตามแนวคิดของทาบา ดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนทั้งหมด 7 ขั้นตอน 1. การวิเคราะห์ความต้องการ Diagnosis of Needs ใช้วิธีสำรวจสภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและของสังคม ให้สามารถกำหนดหลักสูตรให้เหมาะสมกับเด็กที่จะเรียนจากหลักสูตรนั้นได้ 2. การกำหนดวัตถุประสงค์ Formulation of Objectives เป็นการกำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจน หลังจากได้ศึกษาวิเคราะห์ความต้องการแล้ว สิ่งที่จะต้องศึกษาค้นคว้าอย่างละเอียด คือการศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับสังคม วัฒนธรรม ทฤษฎีพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็กและธรรมชาติของความรู้ จะทำให้สามารถกำหนดเป้าหมายทั่วไปได้ 3. การคัดเลือกเนื้อหาสาระ Selection of Content เป็นส่วนสำคัญและเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ของหลักสูตร โดยเมื่อกำหนดจุดมุ่งหมายแล้วก็ต้องเลือกเนื้อหาสาระซึ่งสอดคล้องกับจุดมุ่งหมาย และต้องคำนึงถึงพัฒนาการของผู้เรียนด้วย 4. การจัดระบบเนื้อหาสาระ Organization of Content เป็นขั้นตอนการพิจารณาความต่อเนื่องและการจัดลำดับการเรียนรู้ โดยเนื้อหาสาระที่รวบรวมต้องคำนึงถึงความยากง่าย และความต่อเนื่อง รวมทั้งจัดให้เหมาะสมกับพัฒนาการและความสนใจของผู้เรียน 5. การคัดเลือกประสบการณ์การเรียนรู้ Selection of Learning Experiences เป็นการเลือกประสบการณ์ที่มีความหมายมากกว่าการนำเอาหลักการเรียนรู้ไปใช้ โดยจะต้องคัดเลือกประสบการณ์เรียนรู้ให้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายและเนื้อหาวิชาและจุดประสงค์ของหลักสูตร 6. การจัดกิจกรรมและประสบการณ์การเรียนรู้ Organization of Learning Experiences เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้บรรลุจุดประสงค์ จะต้องแปลงเนื้อหาไปสู่การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ควรคำนึงถึงความต่อเนื่องของเนื้อหาสาระ และให้สอดคล้องกับความสามารถหรือแรงจูงใจในการเรียนรู้ของผู้เรียน 7. การประเมินผล Evaluation เป็นการตัดสินใจว่าจะต้องประเมินอะไร เพื่อตรวจสอบว่าบรรลุตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ และกำหนดด้วยว่าจะใช้วิธีประเมินอย่างไร ทาบาได้ตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับการประเมินผลหลักสูตร เช่น จะประเมินคุณภาพของการเรียนรู้ได้อย่างไรว่าจุดมุ่งหมายของการศึกษาที่กำหนดไว้ประสบผลสำเร็จ จะแน่ใจได้อย่างไรว่าจุดหมายและจุดประสงค์ของหลักสูตรมีความสอดคล้องกันและเด็กได้บรรลุผลตามจุดหมายและจุดประสงค์นั้นๆ เพื่อให้การจัดหลักสูตรเป็นไปเพื่อให้โอกาสที่ดีที่สุดแก่เด็กทุกคนตามเป้าหมายของแต่ละคน สรุป ตามแนวคิดกระบวนการพัฒนาหลักสูตรของทาบาข้างต้น จะเห็นได้ว่าเธอได้ให้ความสำคัญกับครูหรือผู้สอนว่าจะต้องเป็นผู้ที่พัฒนาหลักสูตร หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือหลักสูตรต้องออกแบบโดยผู้ใช้ และกระบวนการพัฒนาหลักสูตรทั้ง 7 ขั้นตอน เป็นรูปแบบการพัฒนาจากรากหญ้า หน้าที่หลักของครูตามแนวคิดของทาบาคือ ผู้จัดการเนื้อหาและมโนทัศน์ความรู้ต่างๆ ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับการเรียนรู้ของผู้เรียน และหลักสูตรจะต้องสร้างขึ้นจากภายในชั้นเรียน ก่อนที่จะพัฒนาเป็นหลักสูตรสถานศึกษา